ตาจะตา โอ้ยกอใหญ่ๆของยายสนไปแล้ว
นี่ตักให้จับให้ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะสองตายาย
มาจ้าคลิปนี้ลูกใหญ่ๆเลยจ้า Onko Maria papa? Älä kerää tässä minun kohdalla. Älä, älä, älä. บอกคุณตาอย่ามาแย่งฉันนะอยู่ตรงนี้
Minä lähden viemään, mulla on ihan tässä tuolla ja
เยอะ
näin paljon tässäkin vielä.
ไหนได้ถังครึ่งแล้วคุณตาได้ ถังครึ่งแล้ว
Joo, tämä on täynnä. Mä vien tuon.
เยอะคุณตาได้ถังครึ่งแล้วค่ะยายสนก็ได้ถังครึ่งเหมือนกัน
Neljä.
น่าแต่คุณตาก็อยากอวดค่ะของผลไม้ฉันน่ะมันลูกสวยงามมากมันไม่มีควันแล้วมันก็ไม่มีลูกเน่าลูกเสีย
Hei, missä sinun vajaa ämpäri tässä?
ตัวละโยตะหะวายาอัมปริตัวสะแด วนะอัมปริ
No sinä kerkiät kerätä. Tämä kanto hajoaa tästä.
โย
Kohta.
<laughs> ระวังตกเด้อ
Minä kerään tämän hyvän kohan pois.
อันนี้คุณตาจะตา โอ้ยกอใหญ่ๆของยายสนไปแล้ว เก็บใกล้กันไม่ได้คุณตาแกเก็บไม่เกลี้ยงเพราะว่าไอแนวนี้ของแกแกเก็บสาวไปเรื่อยๆโอ๊ตตามาป้าป้า นี่ตักให้จับให้ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะสองตายาย นี่แหละค่ะชีวิตของพวกเราสองตายายก็จะอยู่กันประมาณนี้ค่ะ ถ้อยที ถ้อยอาศัย
Nyt minä lähden en kerro tähän enää.
กันนะคะเนาะ แม่โคน้อยคุณตาจ้ะ คุณตาจะตักแบบนี้ยายสนทำไม่ได้นะคะเบ้อเพราะว่ามันต้อง ข้อต้องแข็งค่ะ
No niin, kerretään, minä tuun sitten hakemaan, lähdetään.
ถุงนั้นก็ถุงเป็น เห็ด โอเค นู้นสองถังอยู่นู่น
มันเต็มแล้ว
เอาไปเทใส่แล้วก็เอาไปเดี๋ยวคุณตาจะเอาไปรดนะคะเด้อสองถังนั้น เพราะว่าเราเต็มแล้วคนละถังเพราะว่าทางมันไกลมากเป็นกิโลนะคะ แล้วยายสนจะหิ้วออกไม่ได้ยายสนก็ต้อง เก็บรอคุณตาอันนี้แหละค่ะอันละ ครึ่งถังกว่าคุณตาจะมายายสนก็คงจะเต็มพอดีมันไกลมากจ้ะ นี่แหละค่ะหาอยู่หากิน เดี๋ยวเรามาเก็บต่อค่ะ เต็มถังแล้วจ้า ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเพราะว่าคุณตาเอาไปรถแล้วทีนี้ อันละคนละครึ่งถังอันนี้ก็เราจะต้อง ไม่ได้หิ้วเนาะค่ะเนาะก็เอาวางไว้ตรงแถวนี้แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อจ้า สู้ชีวิตด้วยกัน 60แล้วยังคานกระดอนคอนกระแด่งอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะการหาเบอร์รี่ของพวกเราแต่ละวัน วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะมาป่าเก่าป่าเดิมลึกมาก ยิ่งเก็บทุกวันยิ่งลึกไปเรื่อยค่ะ ถ้าไม่มาป่านี้เราก็ไม่ได้เบอร์รี่นั่นเองค่ะถ้าว่า แถวที่ว่าใกล้ๆทางรถหรือว่าที่จอดรถอะไรก็หมดไปแล้วค่ะอันนี้ก็กิโลกว่าเดินเข้ามาลึกมาก พวกเราก็สู้กันอย่างกันนี้แหละค่ะ ทำอย่างไรจะได้ตั๋วเครื่องบินกลับไทยเนาะค่ะก็ พยายามหากันได้มากได้น้อยเราก็เอา ก็ยังดีที่ว่าไม่ได้จกกระเป๋า เพิ่มอีกอันนี้ก็ใช้แรงหากันค่ะ แต่ละปีพวกเราจะทำแบบนี้ละค่ะรอโอกาสนี้มานาน1 ปีก็มีหนเดียวที่ว่าจะให้เราได้ทำได้หาแบบนี้ เราชีวิตของสองตายายค่ะเพราะว่าคุณตาก็เกษียณงานนั่นเองแต่สำหรับยายสนก็ตกงานเนาะค่ะ เรามีให้หาแบบนี้เราก็หาแบบนี้ถ้าไม่งั้นก็จะไม่ได้กลับไปหาลูกหาหลาน ทำไปเหนื่อยก็พัก อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกับคุณตาด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาด คลิปต่อๆไป เดี๋ยวก็ได้ต่อที่เก็บเห็ดแล้วค่ะเก็บเบอร์รี่หมดนี่ก็จะเข้าป่าหาเห็ดกันแล้วค่ะ นี่แหละค่ะเราก็อยู่กันแบบนี้เราก็แชร์ชีวิตจริงมาให้พี่น้องได้ชม ครับยามไหนจะสบายสักที ปวดขาแค่ไหนก็ทนเด้อพี่น้องเด้อ ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อเงินพี่น้องจ๊ะ ทำไมถึงบอกว่าทำเพื่อเงิน <laughs> หาตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเอง โอ้ย เดี๋ยวมาดูลูกใหญ่ๆตรงนู้นลูกใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ยได้ประมาณนี้ลูกสีเขียวเบอร์รี่เอ้ยสีแดงนะจ๊ะเด้อ มีแสงแดดก็ยังชั่ว คุณตาบอกว่า10 โมง ฝนจะตกมาตั้งแต่นู่น พากันตื่นแต่เช้า มาถึงป่าเปียกกระปุกกระบุดป่าเริ่มแห้งแล้วจ้ะ บางทีอากาศมันก็เปลี่ยนน่ะมันบอกว่า10 โมงกว่าฝนจะตกแต่อันนี้ไม่ตก ก็โอเคอยู่ค่ะ เมื่อวานก็บอกว่าฝนจะตกตอนบ่ายแต่ก็ไม่ตก เปียกกระบุกกระบูดแม่ ฝนตกเหมือนฟ้ารั่วเลย3 วัน 4 วันซ้อนพี่น้องเอ้ย อุ้ยลูกใหญ่ๆเลยพี่น้องตรงนี้ เดี๋ยวยายไปเอาตรงโน้นก่อนเด้อ ลูกไม่ไหวละ เนี่ยมันลูกใหญ่ๆเลยจ้ะ ไปป่าไหนก็หาไม่ได้พี่น้องเอ้ย เบอร์รี่แห้งหมด ในเขาฝนชุบแบบนี้คอยดูเขาจะฟื้นไหมที่ว่าลูกเล็กๆ เมื่อปีที่แล้วแบบนี้เลยจ้ะ นะมาปีที่แล้วเบอร์รี่ของเรา จะแบบนี้นะคะทุกป่าเลย จะดกแบบนี้เลยค่ะเป็นกองแบบนี้แหละถึงบอกว่า ออเดอร์ของเรา7ถังเราก็ตักมา7ถังแต่ละวันมันไม่มีควน โอ้ยยุงก็เจาะ ถ้าเจอใหญ่ๆอย่างกันนี่ก็โอ้โห งามจ้ะลูกใหญ่ตรงนี้3ดอกเลยจ้ะ เดี๋ยวเอาดอกใหญ่นี่ก่อนเนาะ ขาอวบๆยายสนชอบเห็ดอันนี้ มันหวานจ้ะ อันนี้ไม่ต้องไปต้มก่อนผัดได้เลยต้มได้เลยแกงได้เลยเด้อ ไม่ต้องไปลวกน้ำทิ้งจ้ะอันนี้ เอาไปนึ่งก็อร่อยนึ่งใส่ผัก ขาอวบๆเลยค่ะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้เห็ดเริ่มขึ้นแล้วด้วยจ้ะเด้อ เก็บเบอร์รี่ไปด้วยเก็บเห็ดไปด้วยค่ะเห็ดก็อดไม่ได้พี่น้องเอ้ย เห็ดมันก็เริ่มงอกแล้วเนาะ ก็เก็บเห็ดไปด้วย เก็บเบอร์รี่ไปด้วย อุ้ย ร่วงโคโลเลย เดี๋ยวก็ได้แกงเองนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาได้ หม้อแกงใหญ่นึงแล้วจ้ะ เบอร์รี่เต็มกระบอกพอดี อุ้ยงามจ้ะอันนี้ก็กอบักใหญ่มีลูกอยู่ประมาณนี้จ้ะ หายากเด้อเบอร์รี่ปีนี้จ้ะ อันนี้ไม่ใช่มายั่วยุให้พี่น้องว่าตื่นอกตื่นใจแล้วก็อยากจะมาเด้อ หายากค่ะบอกตรงๆหายาก เบอร์รี่ปีนี้หายากมากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการดูด้วยค่ะ ใครคิดจะมาก็ศึกษาดีๆเด้อ ขนาดพวกยายตาอยู่นี่ก็ยัง หาลำบากจนจะ รู้ป่าอีกด้วย ไปป่าไหนป่าไหนก็ไม่มีก็มาเล็มเอาป่านี่เหมือนเดิม หลายป่าแล้วค่ะไม่มีจ้ะ นี่แหละค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ไม่ยั่วยุให้ผู้ใดว่าป่าเงินแสนเราอยากจะมาตื่นตัวตื่นใจกันอยากจะมาเด้อ กว่าจะเจอแต่ละดอนแต่ละกอก็โอ้โห นั่นแหละค่ะเหมือนตั้งกล้องเก็บให้พี่น้องชมนั่นแหละ เสยเอาจนลูกสองลูกก็หาเอา ลูกหลานยายสนน่ะจะได้ทุนไหมเนี่ย เป็นหนี้ธ.ก.ส.มาเนี่ย 70,000เด้อกว่าจะได้ 70,000นี่2 เดือนจะได้ไหมพี่น้อง ก็ลุ้นอยู่นี่ สมัยก่อนยังว่า 3-4 หมื่นเดี๋ยวนี้ 70,000 เบอร์รี่ก็หายากอีกต่างหาก ถึงบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณเด้อเขาว่าป่าเงินแสนก็อย่าตื่นตามเขา คิดดูดีๆ มาเราจะได้ไหม มันได้เป็นบางคนเด้อ บางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้ บางคนหาเก่งก็ได้ บางคนมาประจำ เขารู้ป่าแบบยายสนรู้ป่านี่แหละค่ะ รู้ดอนด้วยซ้ำไปป่านี่ดอนไหนเคยดกนั่นแหละค่ะ คนไหนเขาเคยมาประจำเขารู้ป่ารู้ดอนเขาก็ได้เงินเด้อ ขนาดตากับยายเนี่ยเก็บมานี่ อาทิตย์กว่าแล้วยังไม่ได้ตั๋วเครื่องบินพอใบเลยพี่น้อง อันนี้บอกจริงๆนะไม่ใช่ว่า โอ๊ยกลัวเขามาแยกนี่อย่างงู้นอย่างนี้นะจริงๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ยังไม่ได้ตั๋วเครื่องบินพอใบเลยสมัยก่อนน่ะ ตั๋วเครื่องบินใบหนึ่งก็800-900 ยูโรมันก็ไปได้ซื้อล่วงหน้าเอาไว้นะคะเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีแต่พันกว่าพันกว่าขึ้นไป ถ้าเราไม่ไปสายอ้อมจริงๆน่ะ ไปสายอ้อมก็จะไปได้นี่คนแก่ ไกลด้วยปวดแข้งปวดขาแล้วอีกอย่างสองตายายไม่เป็นภาษาอังกฤษจ้ะ ต้องสายตรงเท่านั้น ถึงจะพากันกล้าไปไม่งั้นก็โอ้โห มันไกลแล้วก็ไปไม่รอดค่ะ นั่งไม่ไหว กลับบ้านแต่ละทีน่ะดีใจดีใจแต่เป็นทุกข์เป็นทุกข์กับนั่งเครื่องเด้อ นี่ก็ได้ลูกใหญ่ๆจ้ะ